180,000กว่านะครับ ไม่เหลือซากครับ ไม่ขยับเลยวาล์ว ยัน ตัวนี้ยังนิวนิดๆครับ ยังพอขยับได้หน่อยๆนะครับ ยันแม่งเกือบหมดเลย <laughs> ส่วนไอเสีย ไม่ต้องสืบครับห่าง แกกๆแล้ว ไอดีก็ตันเอาเรื่องครับนี่ควักออกไปแล้วส่วนหนึ่ง ล้างไป เรียบร้อยแล้วท่อ ลิ้นปีกผีเสื้อก็ล้างหัวฉีดนะครับ ใกล้แล้ว เกือบบันเทิงเหมือนกันนะครับเอากว่าจะออก
มาแล้ว
ปะเก็นกัดเก็ตยังเอาไม่ออกอยู่นะครับตอนนี้ แช่ทิ้งไว้ก่อน เซ็นเซอร์ EGR ล้างให้แล้ว เดี๋ยวฉีดน้ำยาล้างอีกทีครับ
เอารถไหม
เป็นคนเซ่อเซ่อแต่งตัวง่ายๆไม่มี